วันที่แล้วเม็ดเดียว 49สำหรับลอตเตอรี่ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับ ระวังด้วยนะครับเนาะ ก็ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางไม่มีใครรู้ว่าออกอะไร ส่วนแนวทางที่อาจารย์ให้ก็คืออาจารย์ชอบในลอตเตอรี่ถูกกฎหมาย ครับเนาะใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับ ถ้ารู้ว่าออกอะไรป่านนี้รวยไปแล้วนะครับโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมเป็นเพียงการ คาดเดาการทายนะครับเนาะคนสนุกนะครับลอตเตอรี่นะครับเนาะก็วันนี้ลอตเตอรี่ 16 กันยาซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติด6แล้วกันลอตเตอรี่หลัก 6 65 67 57 64 65 67 57 แล้วก็ 64 3 ตัวมี 657 654 นะครับฟังอีกครั้งลอตเตอรี่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 6 65 67 57 แล้วก็ 64 65 67 57 แล้วก็ 64 3 ตัวมี 657 654 เม็ดเดียวคือ 6556 เดี๋ยววันนี้นำผลไม้ 9 อย่าง 4 ชุดดอกกุหลาบ 99 ดอก 4 ชุดมาถวายปู่แล้วก็จะรำนิดหน่อยแก้บนให้ปู่คนเดียวก่อนในช่วงนี้กับทีมงานกันก่อนนะครับเนาะ ถ้างวดนี้ปังอีกก็จะบอกปู่ว่างวดหน้าเดี๋ยวก็จะจัดลำให้อีกนะครับเดี๋ยวถ้าคนเริ่มเยอะเมื่อไหร่ เหมือนเดิมเมื่อไหร่ก็จะแห่นะครับแล้วก็มีลางสังหรณ์ว่าเลขจะมาเพราะว่าป่วยด้วยนี่คือ สิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าถ้า ป่วยทีไรเนี่ย บ่ผ่านครับนะถ้าป่วยนะนี่ก็เป็นลางที่ปู่มากระซิบเลขเข้าปุ๊บป่วยปุ๊บ ก็รับรู้ได้ว่าเราเข้ามาแล้ว2งวด งวดนี้จะไปต่องวดที่3นะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า16 กันยาปีก่อนนี่ช่วงนี้เราไม่เคยพลาดเลยเราจะยาวไป8งวดติดนั่นคือปีก่อนแต่ปีนี้เพิ่งได้2งวดงวดนี้จะเป็นงวดที่3เดี๋ยวเรามาดูกันว่างวดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเนาะถ้าเข้ายาวๆบรรยากาศเดิมๆคงกลับมากินหอนแห่กองเงาละพี่น้องนะครับตอนนี้แห่ได้กับทีมงานนะครับมันมีไผมาแห่น้ำอ่ะเดี๋ยวก็หวังว่าจะเจอกันนะครับวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ใจคนนะครับนะผู้ขัดก้นครับเนี่ยเขาไปล่อเต็มเฟซอยู่มันไม่ใช่เรื่องเล่นหรอกมันเป็นเรื่องจริงที่ชีวิตจริงเราต้องเจอในช่วงที่เรามีกระแส นะครับ มีผลประโยชน์เราไม่จำเป็นหรอก ต้องรู้ว่าใครอยู่ข้างเราให้ดูตอนที่เราตกระกำลำบากตกต่ำนี่แหละใครอยู่ข้างเราคนนั้นแหละคือคนที่ปู่เลือกให้ผมนะผมก็จะขอเจอคนแบบนั้นนะขอบคุณ FC ที่อยู่เป็นกำลังใจนะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย เนาะเป็นกำลังใจให้เสมอมาบางคนก็ตามเม้นตามให้กำลังใจทุกช่องทางนะครับเนาะ ต้องขอบพระคุณมากมีความสุขมากดีใจมากไปไหนตอนนี้ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับคนก็รู้จักมากขึ้นก็ดีใจครับเจอที่ไหนทักได้เสมอนะครับเดี๋ยวคืนนี้ นะเราจะส่ง เห็นว่าน้ำท่วมภาคเหนือเราจะส่งทีมอพยพนะครับพร้อมเรือพร้อมกู้ชีพนะครับลงไปช่วยพี่น้องเที่ยงคืนนี้เดินทางนะครับแต่ว่าอาจารย์ก็ป่วยอยู่นะครับอาจารย์คงยังไม่ได้ไปนะครับเผื่อได้ตามไปก็จะบินไปตามหลังนะครับเนาะแต่ว่าส่งลูกน้องไปก่อนแล้วกันขอให้เป็นกำลังใจให้พี่น้องทางภาคเหนือด้วยนะครับคืนนี้ ลูกน้องเรามากกว่า 20 คนนะครับ พร้อมเรือไฟส่องสว่างรถกู้ชีพทุกอย่างพร้อมนะครับ เดินทางขึ้นภาคเหนือใช้เวลาประมาณ800โลป่ะ800กิโลได้นะครับ2 วันวันกว่านะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้พี่น้องภาคเหนือฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ครับ ถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวเลขธูปเดี๋ยวเรามารอดูอีกทีหนึ่งครับสวัสดีครับใครแชร์ขอให้รวย
อาจารย์กำลังจุดธูปอยู่นะครับ หลังจากที่ถวายผลไม้ปู่แล้วนะครับ ผลไม้แก้บนก็จุดธูปนะครับ
ใครชอบก็ไปซื้อเด้อ001อ่ะทั้งสี่มันออกยากครับพี่น้อง
ใครชอบก็ไปซื้อนะครับเนาะ
อาจารย์ปูดับไฟ
อันแรกก็จุดไปแล้ว แต่ไม่สวยนะครับ ปู่ดับไฟเลย เป็นแนวทางลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ
เอาผมเล่งให้สุดฝีมือเลยเด้อครับ5 วิ โอ้ยนี่สวย อุ้ยนี่สวย คล้ายๆเลขที่ไปจับฉลากเลย ไปจับฉลากหลวงปู่มหาตุ่ม ที่จับฉลาก059นะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเป็น059นะ67 57แล้วก็64นะครับ65 67 57แล้วก็64 3ตัวมี657กับ654เม็ดเดียวคือ6556นะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับอันนี้อาจารย์พูดเรื่องลอตเตอรี่นะซื้ออะไรก็ได้ขอมี6 16 กันยานะครับแล้วก็ไปจุดธูปปู่เมื่อกี้ได้059นะ059ก็056ฉะนั้นว่าเลขตรงกันก็คือตรง59 56นั่นเองตรงกันคือ6556กลับหัวให้ด้วยปู่นะสาธุตัวนี้แหละมั่นใจมากเลยเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าจะหยิบลอตเตอรี่ตัวไหนนะครับเนาะเอา นี่65เห็นไหมตอนแรกเราก็หยิบ65ออกมาก่อน
จ๋า
เราก็หยิบ65ออกมาก่อนนะครับ ตอนแรกเราจะมอง65 65 56
จ๋า
เราก็หยิบ65ออกมาก่อนนะครับ ตอนแรกเราจะมอง65 65 56มันจะมี65นี่67 65 67 75 57ก็ได้แล้วก็64อ่ะอย่างนี้เราหยิบเลขเรามาครบชุดก่อนครับ 059บ่มีบ่เลขธูป
นี่ค่ะ ตรงๆเลยค่ะ
โอ้นี่059เลขธูปครับเนี่ยปู่กลับหัวให้ เนี่ย ก็จะมี65 67 57 64แล้วก็059เลขธูปคือ65กับ6กับ95มันตัวเดียวกันปู่ให้แล้วตัวนี้แหละคิดว่านะ เอา ไปดูทีละแผง65ก้อนบันแรก นี่65ก่อน67มีไหมนี่แผง